เราเห็นภาพโหตำรวจมีข่าวบอกไปงานเลี้ยงบ้านกำนันทุกเดือนเลี้ยงประจำเดือนไปทำตัวเป็นเบ้เขา
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
เกิดอะไรขึ้นในวงการตำรวจที่ตำรวจต้องไปรับใช้ผู้มีอิทธิพลนะคะ
อ๋อไม่ได้เกิดอะไรหรอกมันเกิดมานานแล้ว
ทำไมไม่รับใช้ประชาชนนะคะ
มันเกิดมานานแล้วมันเกิดมานานแล้วที่ไหนมีเงินก็ไปอยู่ที่นั่นนะตำรวจไทย
ถ้าเป็นแกะดำอยู่ในวงการตำรวจเนี่ย
อืม
มัน จะสภาพเป็นยังไงคะ
พวกดำก็จะมีส่วนหนึ่งพวกนี้เปิดบ่อนเลย
ค่ะ ทำเองเลย
เปิดบ่อนเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค้าของเถื่อนเอง
ค่ะ ค่ะเทานี่เยอะหน่อย
เทานี่ประเภทแบบหลับตาข้างหนึ่ง
ค่ะปิดตาข้างหนึ่ง
รับเงิน
ค่ะ
ตามน้ำ
แต่ก็ยังทำหน้าที่บ้าง
ก็ถ้ามีเรื่องมีราวทำ
ต้องทำ
ถ้ามีเรื่องเป็นข่าวอย่างนี้ทำ
ขาว ทำอุ้ยหมายถึงใครเนี่ย ถ้าขาว จะอยู่ยังไงในวงการตำรวจอยู่ได้ไหมคือเขาบอกอุ้ยตำรวจนี่ต้องแบบ
ขาวอยู่ได้
วิ่งเต้นทั้งชีวิตนะคะคุณท่านวิรุธ
ขาวอยู่ได้ไปอยู่นู่นอำนวยการ
อยู่ไหนคะอ๋อ
ไปทำสวัสดิการงานธุรการงานกระดาษอะไรแบบ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ท้องที่ขาวอยู่ไม่ได้
เพราะว่า
ก็เขาเทากันหมดอะแล้วบางคนก็ดำด้วย
หนัก
มันดำมาแต่ข้างบนอะ
หนักหนักเลยนะคะของตำรวจขาวเนี่ย ต้องแลกด้วยชีวิตเลยเนี่ย
บางคน
ตัวพี่วิรุธเองใช่
พี่ยังโดนวางระเบิดรู้ใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละแลกด้วยชีวิตเลยไหม